สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับสามก๊กครับสำเร็จได้ทุกสถานการณ์ด้วยกลยุทธ์ในสามก๊ก อันนี้เป็นเนื้อหาของครึ่งเล่มหลังนะครับ มาฟังกันครับ จงมองภาพใหญ่กำหนดทิศ ตัดสินใจ ดุจอินทรีที่โผบิน และโฉบล่าเหยื่อในที่สุด สายตานักยุทธศาสตร์ที่เฉียบคมของโจโฉ อินทรีเป็นนกที่มีลักษณะสวยงาม แข็งแรง สายตาคม บินเร็ว โจมตีแม่นยำ มองเห็นเป้าหมายได้จากระยะไกล ยิงตรงเป้ายุทธศาสตร์กับยุทธวิธีแตกต่างกันเช่นไร หลายคนมีคำถามจะรู้ว่าจะทำอะไร นั่นคือยุทธศาสตร์ รู้ว่าจะทำอย่างไร นั่นคือยุทธวิธี โจโฉช่วงก่อนเปิดศึกกับอ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวเตรียมยกทัพ700,000 นายจากภาคเหนือมาปราบโจโฉเพื่อหวังยึดเมืองหลวงและอ้างว่ามาช่วยฮ่องเต้ หวังจะกุมอำนาจบริหารแผ่นดิน โจโฉขณะที่มีกำลังพลแค่70,000 นาย นับได้ว่าเป็นกำลังที่น้อยกว่า โจโฉเนี่ยมีศัตรูรอบทิศทางครับ ทิศเหนือมีอ้วนเสี้ยว ทิศตะวันตกมีมาเทง ทิศตะวันออกมีเล่าปี่ ทิศใต้มีเตี้ยวซิ่ว สิ่งที่น่าสนใจคือโจโฉรู้ดีว่าไม่สามารถแบ่งกำลังไปทำศึกกับหัวเมืองต่างๆได้ภายในระยะเวลาเดียวกัน เพราะว่ามีกำลังน้อย หรือว่าจะต้องไปสู้กับอ้วนเสี้ยว ก็มองข้ามกลุ่มหัวเมืองเหล่านี้ไม่ได้เลยเช่นเดียวกัน เพราะว่าโจโฉมีข้อจำกัดหลายอย่าง เช่น กองทัพที่จำกัด เสบียงอาหารที่จำกัด ยุทธปัจจัยต่างๆ โจโฉจึงรู้ดีว่าจะต้องทำอะไร คือการแปลงศัตรูให้เป็นมิตร หลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง ดึงแนวร่วมของอ้วนเสี้ยวให้มาอยู่ฝ่ายของโจโฉ และดึงแนวร่วมให้ออกจากอ้วนเสี้ยว แม้ว่าไม่อยู่ข้างโจโฉก็ไม่เป็นไร โจโฉเลือกที่จะมองภาพใหญ่ กำหนดทิศ ตัดสินใจดังนี้ครับ ดึงเตี้ยวซิ่วเป็นพันธมิตร ไม่ว่าเตี้ยวซิ่วกับโจโฉจะเคยบาดหมางกันอย่างร้ายแรงมาก่อน เช่น สังหารโจงั่ง บุตรชายคนโต โจอันบิน หลานรัก เตียนอุย องครักษ์ของโจโฉมาก่อนก็ตาม แต่เพื่อภาพใหญ่ของสถานการณ์จึงต้องปล่อยวางความแค้น โจโฉตัดสินใจยอมรับความสวามิภักดิ์จากเตียวซิ่ว ทำเหมือนทุกอย่างไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน นอกจากนั้นโจโฉยังมองขาดอีกว่าเปิดศึกกับอ้วนเสี้ยวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมากำจัดเล่าเปียวก็ยังไม่สายจนเกินไป แต่โจโฉก็ยังคงเป็นโจโฉ เขาได้ดำเนินการทูตกับตระกูลซุนให้ยกกองทัพมาคุมเชิงที่ชายแดนเมืองแกงจิ๋ว ทำให้เล่าเปียวไม่กล้าขยับอะไรมากนัก การผูกมิตรกับตระกูลซุนเซ็ก แม้ว่าจะเคยมีไมตรีต่อโจโฉมาก่อน ในคราวที่ปราบอ้วนสุดที่เมืองลำหยง แต่หากผิดใจกับโจโฉ เมื่อซุนเซ็กรวบรวมแผ่นดินแถบกังตัง จึงส่งทูตจดหมายไปเมืองหลวงขอตำแหน่ง แต่จดหมายนั้นจะต้องผ่านมือโจโฉซะก่อน โจโฉถึงกับหลุดปากบอกว่าอันลูกเสือนั้นย่อมยากนักที่จะเอาชนะมาได้ง่ายๆ โจโฉก็เลยคิดที่จะยกลูกสาวโจหยิน ลูกพี่ลูกน้องของโจโฉให้เป็นภรรยาของซุนกวน น้องชายคนเล็กของซุนเซ็ก แล้วรั้งตัวทูตเตียวเหียนไว้ทำราชการในเมืองหลวง แต่หากโจโฉไม่อนุมัติตำแหน่งตามที่ซุนเซ็กร้องขอเพราะว่าปกปิดจดหมายเอาไว้ เมื่อซุนเซ็กทราบข่าวโจโฉไม่มอบตำแหน่งให้ซุนเซ็กจึงโกรธและเข้าเป็นพันธมิตรกับอ้วนเสี้ยวทันทีคิดจะยกทัพไปตีเมืองหลวงของโจโฉ หากแต่ว่าซุนเซ็กแพ้ภัยตัวเองออกล่าสัตว์โดยลำพังถูกลูกน้องที่มีความบาดหมางต่อกันลอบทำร้ายและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซุนกวนจึงสืบทอดตำแหน่งต่อหากแต่ว่าซุนกวนเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกเป็นผู้รอบรู้คนหนึ่งจึงต้องปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ใหม่ประเมินศักยภาพและขีดความสามารถตัวเองเป็นหลักในการกำหนดทิศและตัดสินใจ ซุนกวนเลือกที่จะสะสมกำลังฝึกปรือวิชาตัวเองให้เข้มแข็งก่อน อีกอย่างหนึ่งช่วงที่โจโฉทำศึกใหญ่กับอ้วนเสี้ยวนั้นฝ่ายซุนกวนจะได้เตรียมกองทัพไปตีเมืองเกงจิ๋วของเล่าเปียวที่เคยบาดหมางต่อกันและกันมาก่อน อีกอย่างโจโฉและซุนกวนก็ไม่เคยมีเรื่องผิดใจกันมาก่อน จึงยอมตอบรับไมตรีเป็นพันธมิตรกับโจโฉแทนที่จะเป็นพันธมิตรกับอ้วนเสี้ยว ส่วนเล่าปี่มีจุดยืนที่ชัดเจนในการเป็นศัตรูกับโจโฉ เล่าปี่เป็นถึงพระเจ้าอาของฮ่องเต้มองภาพใหญ่นะครับหากว่าเล่าปี่เคลื่อนไหวเหล่าผู้คนที่ภักดีต่อฮ่องเต้ก็จะต้องมาร่วมด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหากถึงเวลานั้นจริงโจโฉย่อมถูกรุมกินโต๊ะ ย่อมไม่เป็นผลดีต่อโจโฉ กำหนดทิศไปยังเมืองซีจิ๋วว่าเป็นภัยคุกคามที่ยอมรับไม่ได้ โจโฉก็เลยตัดสินใจใช้กำลังทุบเล่าปี่ยกทัพอย่างรวดเร็วโจมตีและยึดเมืองซีจิ๋วจนเล่าปี่ต้องหนีไปพึ่งอ้วนเซียว และโจโฉจับเป็นกวนอู ดึงตัวกวนอูมาใช้งานไว้นับว่าโจโฉมีสายตานักยุทธศาสตร์ที่หาตัวจับได้ยากคนหนึ่งที่เขาสามารถมองภาพใหญ่กำหนดทิศตัดสินใจได้อย่างเฉียบคมและทันท่วงที ภายใต้วิกฤตที่เข้ามากดดันรอบด้านโดยเหตุนี้เองครับเมื่อแนวหลังมั่นคงการรับศึกใหญ่กับอ้วนเซียวก็ผ่อนคลายไปได้บ้าง แม้ว่าโจโฉจะมีกำลังน้อยกว่าอ้วนเซียวถึง10 เท่าก็ตาม ข้อสรุปที่สำคัญก็คือการรู้ว่าจะทำอะไรนั่นก็คือยุทธศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญมากครับเพราะว่าหากเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดที่เหลือก็ย่อมผิดตามไปด้วย การยิงปืนหรือว่าเครื่องบินที่กำลังบินอยู่หากว่าทิศทางผิดไปแม้แต่1 องศาเมื่อเวลาผ่านไปเป้าหมายที่เล็งไว้ย่อมผิดพลาดบางจังหวะ อาจจะต้องยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อให้มองเห็นภาพใหญ่กำหนดทิศตัดสินใจให้ดี ในโลกแห่งการค้าขายนะครับย่อมมีทั้งคู่แข่งรายใหญ่กลางเล็กและพันธมิตร ทุกอย่างย่อมมีทั้งการแปลงศัตรูให้เป็นมิตรหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง แน่นอนว่าอินทรีมีสายตาที่เฉียบคมแต่มันจะมองภาพใหญ่เสมอกำหนดทิศตัดสินใจลงมือล่าเหยื่อล่าตัวที่มันคิดว่ามันล่าได้ตัวที่มันคิดว่าล่าไม่ได้เช่นเสือโคร่งมันก็เลี่ยงการปะทะ หัวข้อสำคัญต่อมาครับ คนที่ไม่เหมือนใครมักจะโดนเข้าใจผิดได้มากที่สุด กล้าที่จะแตกต่าง เขาเป็นคนแปลก เป็นคนใจกว้างและใจแคบ น่ารัก ชั่วช้า รักเดียวและเจ้าชู้ ปล่อยวางและยึดมั่น เมตตาและโหดเหี้ยม รับฟังและไม่ยอมรับฟัง ถ่อมตัวและหยิ่งผยอง แกล้งโง่และอวดฉลาด เขารู้ดีว่าการที่มัวแต่ใส่ใจว่าผู้อื่นจะคิดอย่างไรกับเรา ย่อมตกเป็นทาสของความคิดผู้อื่น และไม่เป็นตัวของตัวเอง ผู้ใกล้ชิดฮ่องเต้ เกียรติเป้งหมอหลวงคงหยงทายาทรุ่นที่ 20 ของคงจื้อ คนอื่นจะคิดเช่นไรกับเขาก็ตาม เขาไม่สนใจ เขากล้าที่จะแตกต่าง และเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองทำตามความฝันแม้ว่าจะต้องเสียใจก็ตาม หรือแม้จะต้องหนีตายแทบเอาชีวิตไม่รอดก็ตาม แต่เขารู้ดีว่าไม่ว่าชะตาชีวิตจะเปลี่ยนเช่นไรก็ตาม ขอเพียงจบอย่างเดียวไม่เสียใจเท่านั้นก็พอแล้ว หัวข้อสำคัญต่อมา ภาวะผู้นำในยามวิกฤตคิดว่ามือไม่ถึง ก็ควรให้เรื่องนี้ให้คนอื่นมาจัดการแทน ถ้าหากว่าเราตัดสินใจอะไรไป เรื่องที่เราไม่ถนัด มันอาจจะมีความเสียหายมีผลกระทบอย่างมาก เราควรหาผู้เชี่ยวชาญมาจัดการเรื่องนี้แทน เราไม่จำเป็นจะต้องเก่งทุกเรื่อง หากแต่ต้องรู้จักว่าจะปิดจุดอ่อนอย่างไร เช่น จ้างผู้เชี่ยวชาญมาทำงานให้ สิ่งสำคัญก็คือเราจะไม่ดันทุรัง ไม่ดึงดัน หากเราเนี่ยไม่เชี่ยวชาญเรื่องอะไร ควรให้คนที่เขาเชี่ยวชาญมาจัดการจะดีกว่า หัวข้อสำคัญต่อมาครับ พิชัยยุทธซุนวูได้กล่าวไว้ว่า ให้ล่อด้วยผลประโยชน์ ให้ชิงเมื่อระสำระสาย ให้จู่โจมเมื่อไม่ระวัง ให้รุกรบเมื่อไม่คาดคิด ข้าศึกแน่นให้เตรียมรับ ข้าศึกแข็งให้เลี่ยง โดยเหตุนี้ฝ่ายที่อ่อนแอกว่าสามารถพิชิตชัยฝ่ายที่เข้มแข็งกว่าได้ เตียวซิ่วและกาเซียงดำเนินการตามแผนนี้จึงสามารถตีทัพโจโฉแตกได้ เพราะโจโฉมัวแต่ติดผู้หญิง ติดเหล้าเมายา และเขาก็มีชัยชนะอย่างงดงาม และเกือบจะสังหารโจโฉได้แล้ว ยอดบุรุษมักแพ้ทางสาวงาม หากแต่ว่าสาวงามย่อมแพ้คำหวานจากบุรุษเช่นเดียวกัน โจโฉถูกตีทัพเพราะว่าโจโฉเมาสุราหลงสตรี และย่อมมีอารมณ์ครอบงำ มีกามอารมณ์ โจโฉไม่ได้ใช้สมองฝั่งตรรกะและเหตุผล แต่ว่าถูกอารมณ์ครอบงำทำให้ขาดปัญญาไม่รู้ว่าอะไรควรและไม่ควร ผลก็ลงเอยคือถูกตีทัพต้องหนีเอาชีวิตแทบไม่รอด หัวข้อสำคัญต่อมาคือ การจะสร้างตัวสร้างฐานะนั้นจะต้องมีคนเก่งคอยช่วยเหลือ และอยู่ภายใต้สภาวะที่เหมาะสมเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นคนเก่งกล้าสามารถ แต่หากอยู่ผิดที่ ผิดคน ผิดเวลา ย่อมไม่มีวันเห็นอนาคตได้ จงสร้างตัวด้วยปัญญาดีกว่ารอโชคชะตาที่ควบคุมไม่ได้ ถ้าเราเนี่ยรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น ต้องรอโชคดีมันเกิดขึ้น เราคงไม่ได้ไปไหนหรอกครับ แทนที่เราจะอยู่จุดเดิม เฝ้ารอแต่สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจที่จะไปข้างหน้า สร้างสิ่งใหม่ด้วยปัญญาของตัวเอง เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ครับ หัวข้อสำคัญต่อมาอ่อนน้อมไม่อ่อนแอ น้ำนั้นเหลวอ่อนและยอม แต่น้ำจะกัดเซาะหินซึ่งแข็งและไม่ยอม ผู้นำที่ฉลาดจะรู้ว่าการยอมรับจะเอาชนะการต่อต้าน พิชัยยุทธซุนวูได้กล่าวไว้ว่า ถ้าอีกฝ่ายหยิ่งผยองให้อ่อนน้อม เลี่ยงแข็งตีอ่อน ในยุคที่โจโฉมีอำนาจคับฟ้า เล่าจื้อต้องยอมอ่อนน้อม เลี่ยงปะทะ แต่ว่าใจของเล่าจื้อไม่อ่อนแอ เขารู้ดีว่าอยู่ท่ามกลางดงเสือใจต้องนิ่ง ข้อนี้เล่าจื้อทำได้ดี เล่าจื้อรู้ดีว่าเลี่ยงแข็งตีอ่อน อ้วนเสี้ยวโกรธ ยิ่งแข็ง เล่าจื้อยิ่งต้องอ่อน การอ่อนน้อมไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ หัวข้อต่อมาครับ อ่อนรวยริน ดุจสายน้ำ เมื่อครั้งที่สุมาอี้เป็นแม่ทัพใหญ่ ต้านทานการบุกรุกจากขงเบ้ง อยู่ๆส่วนกลางก็แต่งตั้งโจจินก็คือเด็กเส้น ขึ้นมาเป็นแม่ทัพใหญ่ สุมาอี้ที่เป็นรองแม่ทัพ ลูกน้องเนี่ยก็ให้กำลังใจครับว่า ฉันเนี่ยก็ยังรักหัวหน้าเหมือนเดิม มีวันหนึ่งครับ การรบกับขงเบ้งดำเนินไปได้ด้วยดี อยู่ฝ่ายขงเบ้งก็มีท่าทีว่ารบแพ้และถอยทัพกลับ โจจินผู้นำคนใหม่ก็ดีใจเป็นอย่างมาก พูดจาว่าเห็นไหม ฉันมาเป็นแม่ทัพ ขงเบ้งเนี่ยบุกไม่ได้เลย โจจินมัวแต่อวยตัวเองและถากถางสุมาอี้ที่ไร้ความสามารถ ไม่สามารถทำให้ขงเบ้งถอยทัพไปได้ โจจินให้สุมาอี้เขียนจดหมายไปที่เมืองหลวง บอกว่าขงเบ้งได้ถอยทัพแล้ว สุมาอี้ก็เขียนตามนั้น สุมาอี้ไม่เถียงไม่หือไม่อือและทำตามอย่างเดียวไม่ขัดแย้ง ต่อมาได้ข่าวว่าขงเบ้งจะกลับมาอีกรอบ สุดท้ายแล้วเนี่ยสุมาอี้และโจจินก็เห็นต่างกัน ก็เลยแยกกันไปตั้งทัพ วันหนึ่งสุมาอี้เลือกที่จะถอยทัพไปตั้งรับ แต่โจจินเนี่ยยังอยู่ที่เดิม จนมาวันหนึ่งครับ ฝนเริ่มตกเรื่อยๆ แล้วก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ค่ายทัพที่โจจินตั้งอยู่เริ่มน้ำท่วม ทหารได้รับความยากลำบาก ในค่ายทัพของโจจิน น้ำท่วม ธนูยิงไม่ได้ คันธนูชื้น ง้างยิงแล้วก็หัก หัวธนูก็ชื้นเป็นสนิม ดาบเป็นสนิมใช้การไม่ได้ เสื้อเกราะชื้น เปื่อยยุ่ย เป็นเชื้อรา ฝั่งขงเบ้งจึงถล่มค่ายทัพของโจจินยับ และสุดท้ายสุมาอี้ไปไหน สุดท้ายแล้วเนี่ยขงเบ้งก็ถอยทัพไป มีหรือเปล่าที่สุมาอี้จะไม่รู้ครับ พิชัยยุทธซุนวูได้กล่าวไว้ว่า ฟ้าลมอากาศ ปลายฤดูนี้จะมีพายุใหญ่เข้ามา ฝนตกหนัก 30 กว่าวันติดต่อกัน ย่อมทำให้อาวุธมีความชื้นใช้การไม่ได้ ดินภูมิประเทศ ค่ายทัพของโจจินตั้งอยู่ในที่ต่ำ เมื่อฝนตกย่อมเป็นแอ่งกระทะ รองรับน้ำได้เป็นอย่างดี โจจินเป็นผู้นำที่ไม่บริหารจัดการ ไม่ประเมินสถานการณ์ ไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้ว่าขงเบ้งถอยทัพไปอีกทำไม เขาย่อมไม่รู้ว่าที่ขงเบ้งถอยทัพกลับไปนั่นเป็นเพราะว่าฟ้าดินยังไม่เป็นใจ หากว่าฝืนเข้าตีอีกฝ่ายย่อมเสียหายเป็นอย่างหนัก จึงถอยไปตั้งหลักก่อน เมื่อปัจจัยตัวเองเหนือกว่าคู่แข่ง จึงค่อยยกทัพมาถล่มอีกที แล้วก็สุดท้ายได้รับชัยชนะอย่างงดงาม โดยเหตุนี้โจจินจึงพ่ายแพ้อย่างไม่เป็นท่า ถึงขั้นตรอมใจตายครับ ข้อสรุปที่สำคัญก็คือ ข้อ 1 อ่อนรวยรินดุจสายน้ำไหลตามสถานการณ์แบบสุมาอี้เป็นเรื่องที่ดีครับ แม้ว่าสุมาอี้จะไม่ค่อยพอใจที่โจจินมาปาดหน้า แต่เขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี 2. การรู้เรารู้จักตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็น บางคนจะเอาแต่รู้แต่ผู้อื่นทำอย่างไรก็รู้ได้ไม่หมดหรอกครับ อาจจะพบจุดจบเช่นโจจินก็ได้ 3. สติปัญญาและความรู้เป็นสิ่งที่ราคาแพงเสมอ และถ้าไม่รู้อาจมีราคาที่ต้องจ่ายแบบโจจินครับ จงเลี่ยงแข็ง ตีอ่อน ต้องมองให้ขาด และมุ่งโฟกัสให้ถูกจุด จงต่อยอดจากจุดเด่นที่ตัวเองมี เลี่ยงแข็งตีอ่อน ตีในจุดที่อีกฝ่ายต้องมาช่วย เพื่อเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์ หลบเลี่ยงจุดแข็งของศัตรู โจมตีจุดอ่อน ตรึงศัตรูไว้ หรือว่าโจมตีจุดตาย คุกคามหรือว่าอ้อมไปโจมตีตลบหลัง บีบบังคับให้ศัตรูต้องละทิ้งเป้าหมายเดิม ทำให้อันตรายของฝ่ายเรากลับมาสามารถแก้ไขได้ และรอดพ้นจากการถูกโจมตี หลีกเลี่ยงการแข่งขันซึ่งหน้า สร้างข้อได้เปรียบใหม่ในการแข่งขัน ถ้าเราชี้ไปทางซ้ายแต่กลับไปทางขวา อ้อมเส้นทางให้ยอกย้อน ให้ถอยเป็นรุก จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามพะว้าพะวัง ดูแลไม่ทั่วถึง ท้ายที่สุดจึงจำเป็นต้องประนีประนอม เมื่อครั้งที่สุมาอี้ยกทัพทางไกลไปปราบกบฏกองซุนเอียน แห่งเมืองเลี้ยวตัง กองซุนเอียนยกทัพมาตั้งค่าย ตั้งรับจากการบุกของสุมาอี้ สุมาอี้จึงเลี่ยงปะทะซึ่งหน้า เพราะว่าฝ่ายสุมาอี้มีกำลังที่น้อยกว่า แต่ยกทัพอ้อมไปตีเมืองเซนเผง เมืองหลวงของอีกฝ่าย ตีในจุดที่อีกฝ่ายจะต้องมาช่วย อีกฝ่ายจึงลุกลี้ลุกลน เพราะว่าเป็นห่วงครอบครัวตัวเองในเมืองหลวง สุมาอี้รู้ดีว่าอีกฝ่ายจะต้องรีบยกทัพมาช่วยเมืองหลวง จึงวางแผนซุ่มโจมตีระหว่างทาง ประกอบกับฝนตกลงมา การทำศึกย่อมติดขัด นั่นจึงทำให้เข้าทางของสุมาอี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ยิ่งเลี่ยงปะทะนานๆไป สุมาอี้ยิ่งได้เปรียบ สุมาอี้พบว่ากำลังของอีกฝ่ายมีเยอะกว่า แต่เสบียงอาหารมีน้อย ฝ่ายสุมาอี้กำลังมีน้อยกว่า แต่ว่าเสบียงอาหารมีมากกว่า กองซุนเอียนคนเยอะ ข้าวมีน้อย คนต้องกินข้าว เมื่อข้าวไม่พอให้คนกิน ก็เลยเกิดปัญหา อารมณ์ประมาณว่าผู้รับเหมาไม่มีเงินจ่ายค่าแรงลูกน้อง ลูกน้องก็หงุดหงิดใจ ลูกน้องของกองซุนเอียนจึงต้องเอาใจออกห่างหนีทัพ จนในที่สุดกองซุนเอียนต้องยอมมามอบตัวกับสุมาอี้เอง สุมาอี้ได้รับชัยชนะอย่างงดงามครับ ทั้งที่สุมาอี้เป็นปลาเล็ก มีกำลังน้อยกว่า ที่จะต้องสู้กับฝ่ายที่มีกำลังมากกว่า แต่เพราะว่าสุมาอี้เขาสามารถมองหาจุดอ่อน จุดแข็ง ค้นพบช่องว่าง และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หลายครั้งที่ผู้ประกอบการเจ้าของกิจการทำผิดพลาด ด้วยการสนใจเฉพาะจุดมากจนเกินไป ทำให้ตกอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆส่งผลให้ธุรกิจตกอยู่ในสภาพยากลำบาก จะดีกว่าไหมครับถ้าคุณลองเปลี่ยนมุมมอง การค้นพบสิ่งใหม่เฝ้ารอเราอยู่ครับ เมื่อเราได้ปรับความคิดใหม่ การที่ขงเบ้งยกทัพขึ้นเหนือหวังรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่ง ขงเบ้งใช้วิธีการเดิมๆยกทัพมาที่ทางเขากีสาน ทำให้เข้าทางสุมาอี้กลายเป็นขงเบ้งรุกด้วยจุดอ่อนสุมาอี้ สุมาอี้ตั้งรับด้วยจุดแข็ง สุดท้ายขงเบ้งก็ไม่สามารถฝ่าด่านสุมาอี้ไปได้ เลี่ยงแข็งตีอ่อน เลี่ยงคู่แข่งในตลาดที่สู้ลำบาก แต่เน้นการเข้าถึงลูกค้าทำให้ลูกค้า happy ในสนามธุรกิจที่มีขนาดเล็กและกลาง ซึ่งด้อยกำลังเงินจำเป็นต้องเป็นปลาเล็กต่อกรกับนายทุนใหญ่ จึงควรใช้ความว่องไวและความสามารถพิเศษเต็มที่ เพื่อพลิกแปลงตัวเองอย่างรวดเร็ว ในสนามธุรกิจที่การแข่งขันรุนแรง จงค้นหาช่องทาง เลือก และสร้างตลาดที่เป็นตัวของตัวเอง ตัวอย่างเช่นเดลคอมพิวเตอร์ เมื่อสถานการณ์การค้าคอมพิวเตอร์ดุเดือด ต่างฝ่ายต่างแย่งลูกค้า บริษัทขนาดเล็กกว่าและด้อยกำลังกว่า ควรจะเลี่ยงการแข่งขันซึ่งหน้า แต่ควรสร้างข้อได้เปรียบ โดยการที่พุ่งเป้าหมายไปยังการตลาดที่คู่แข่งเขามองข้าม เดลเลือกใช้การตลาดขายตรง แทนช่องทางการขายแบบเดิมๆที่ต้องผ่านผู้จัดจำหน่ายและผู้ค้าปลีก ลูกค้าสามารถสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ได้ผ่านทางเว็บไซต์และโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่เดล บริษัทเดลคอมพิวเตอร์จะติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ให้ตามคำสั่งของเรา เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถเอาชนะวิกฤตได้ ลูกค้าซื้อของในราคาที่ถูกลง ลูกค้าได้รับสินค้าในเวลาที่รวดเร็วขึ้น และได้ตรงตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าก็เลย happy ได้ประโยชน์อย่างมากจากระบบใหม่นี้ เมื่อคอมพิวเตอร์เสียหรือว่ามีปัญหา เดลก็สร้างข้อแตกต่างด้วยการที่รับซ่อมฟรีถึงบ้านอีกด้วย ข้อสรุปที่สำคัญก็คือ จงหลีกเลี่ยงการแข่งขันซึ่งหน้า สร้างข้อได้เปรียบใหม่ในสนามธุรกิจ หัวข้อสำคัญต่อมาคือ วิธีเอาตัวรอดในระบบที่พึ่งพาไม่ได้ ในตำรากลยุทธ์จีนกล่าวไว้ว่า การหนีเอาตัวรอดคือยอดกลยุทธ์ แต่มันไม่ใช่การหนีแบบที่ไม่ใช่คิดหน้าไม่คิดหลังนะครับ เพราะว่าตราบใดก็ตามที่ยังมีชีวิตอยู่ ทุกอย่างพลิกผันได้เสมอ แน่นอนครับว่าชีวิตคนเรามีทั้งขาขึ้น ขาลงและจุดพีคกันทุกคน ใครจะไปรู้จริงไหมครับ เช่น เหมาเจ๋อตงขาขึ้น ขาลง และจุดพีคของเขาจะเห็นภาพได้ชัดเจน การเอาตัวรอดคือสิ่งสำคัญที่สุดในห้วงวิกฤตของสถานการณ์ เมื่อระบบที่มีอยู่ไม่สามารถพึ่งพาได้ เราก็ต้องพึ่งพาตัวเองให้ปลอดภัยและประกันความเสี่ยง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนอยู่ดีครับ เมื่อฟ้าปิดให้ฝึกปรือวิชา เมื่อฟ้าเปิดให้คว้าโอกาส ถ้าใครจับจุดนี้ได้ชีวิตก็จะพุ่งไปครับ ยามฟ้าปิดมีวิกฤตก็ต้องฝึกวิชาเข้าไว้ แต่งตัวรอให้พร้อม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ยามมืดมิดที่สุดย่อมต้องมีวันสว่าง สีสันชีวิตย่อมมีขาขึ้น ขาลงและจุดพีค จงรอจังหวะที่เหมาะสมกับตัวเอง หัวข้อสำคัญต่อมาก็คือ ควบคุมอารมณ์ได้เป็นนายชีวิต ความเก่งที่อยู่เหนือความเก่งก็คือ ความเก่งในการดูแลอารมณ์ พิชัยยุทธซุนวูได้กล่าวไว้ว่า อีกฝ่ายละโมบให้ล่อด้วยผลประโยชน์ ถ้าอีกฝ่ายมีโทสะให้ยั่วยุ พึ่งถ่อมตัวทำให้อีกฝ่ายลำพองใจ และจะเน้นการโจมตีจิตใจเป็นหลักทำให้ข้าศึกล้มลงไปต่อหน้าคุณเอง แล้วค่อยโจมตีด้วยกำลังอย่างหนักหน่วง โดยเหตุนี้เอง หากว่าฝ่ายไหนก็ตามที่ใจไม่นิ่ง ย่อมเป็นฝ่ายถูกกระทำและชักจูงได้ไม่ยากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ